Excitebike เป็นวิดีโอเกมแข่งรถวิบากที่พัฒนาและเผยแพร่โดย Nintendo ในญี่ปุ่น ได้รับการเผยแพร่สำหรับ Famicom ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เกมดังกล่าวเปิดตัวครั้งแรกสำหรับอาร์เคดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และเป็นเกมเปิดตัวสำหรับ เอ็น อี เอส ในปลายปีนั้น กลายเป็นเกมที่ขายดีที่สุดเกมหนึ่งบนเครื่องเกมคอนโซล ติดตามชมไปพร้อมกันกับ Excitebike บิดวิบากวันวานรีวิว Excitebike เป็นเกมแข่งรถแบบเลื่อนด้านข้าง ซึ่งผู้เล่นจะควบคุมนักแข่งรถวิบาก เกมดังกล่าวประกอบด้วยโหมดการเล่น สอง โหมดที่มีชื่อว่า Selection A และ Selection B โดย Selection A เป็นแบบวิ่งแข่งเดี่ยว ในขณะที่ Selection B จะนำนักแข่งไปสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ วัตถุประสงค์ของเกมคือการจบอันดับ สาม หรือสูงกว่าในการแข่งขันเบื้องต้น เพื่อผ่านเข้ารอบในการแข่งขันชิงแชมป์ Excitebike ปุ่ม A จะเร่งความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์ ในขณะที่ปุ่ม B จะกระตุ้นการเร่งเทอร์โบ ที่ช่วยเพิ่มความเร็วของรถ แต่จะทำให้เครื่องยนต์ร้อนหากใช้งานนานเกินไป ส่งผลให้เกิดช่วง cooldown เครื่องที่ไม่ได้ สามารถรีเซ็ตอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้โดยขับผ่านลูกศรที่อยู่ตามแนวสนาม ผู้เล่นสามารถใช้ตัวควบคุมทิศทาง เพื่อเปลี่ยนเลนระหว่างเลน เช่นเดียวกับการปรับสมดุลขณะอยู่กลางอากาศของนักแข่งหลังจากกระโดด การลงจอดด้วยล้อทั้งสองข้างพร้อมๆกัน จะช่วยให้นักแข่งสามารถรักษาโมเมนตัมได้ในขณะที่การลงจอดที่ไม่สม่ำเสมอจะส่งผลให้สูญเสียความเร็วหรือเกิดการล้มลง Excitebike มีโหมดการออกแบบที่ช่วยให้ผู้เล่นสร้างสนามของตนเองโดยใช้อุปสรรค สิบเก้า ประเภท โหมดการออกแบบมีตัวเลือกในการบันทึกและโหลดสนาม ที่สร้างขึ้นสำหรับเครื่องบันทึกข้อมูล Famicom ซึ่งไม่ได้เผยแพร่หรือจัดจำหน่ายนอกประเทศญี่ปุ่น Excitebike ออกแบบและพัฒนาโดย ชิเงรุ มิยาโมโตะ เอนจินเป็นแบบการเลื่อนด้านข้างที่ลื่นไหล และในเวลาต่อมาถูกใช้เพื่อพัฒนาเกม Super Mario Bros. ซึ่งมีผลทำให้มาริโอเร่งความเร็ว จากการเดินเป็นการวิ่งอย่างนุ่มนวลแทนที่จะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วคงที่นั่นเอง Excitebike ไม่มีเรื่องราวเบื้องหลังหรือตัวละครสำคัญที่ต้องรู้ ผู้เล่นเพียงสวมบทบาทเป็นผู้แข่งขันแข่งมอเตอร์ไซค์ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นแชมป์ การควบคุมนั้นเรียบง่าย และเข้าใจง่าย และมันได้สร้างความสนุกให้กับผู้เล่น เมื่อคุณนำจักรยานยนต์ของคุณข้ามทางลาด กระโดด ตะลุยในสนามการแข่งขัน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมกับเรา วันวาน รีวิว